ข้าพเจ้าจะขอรำลึกถึงพระคุณพระคาถามาเข้าสู่ตนพวกข้าพเจ้าพุทธังมาเรโสธัมมังมาเรโสสังฆังมาเรโสเอมะมะอัปปมาโสอัปปมาโสโอมเพียงสาธุท่องนะโมพุทธายะ วิอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิ จงบังเกิดขึ้นเป็นวิ วิอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิจงบังเกิดขึ้นเป็นวิ สังอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิจงบังเกิดขึ้นเป็นสัง สังอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิ จงบังเกิดขึ้นเป็นสัง สังวิทาปุกะยะปะสนธิยันตังสันตังวิกิงกะเร สังอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิจงบังเกิดขึ้นเป็นสัง ยะอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิจงบังเกิดขึ้นเป็นยะ ยะอัครการโรโหติสัมภโว จงมาปฏิสนธิ จงบังเกิดขึ้นเป็นยะ ยะอัครการโรโหติสัมภโว